กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้มานาด้วยนะคะ ไปฟังนิยายกันเลยจ้า นิยายเรื่อง ลวงรักสามีทรยศ ณ ค่ำคืนหนึ่ง ฝนตกปล่อยๆ แต่เสียงหัวใจของแก้วกัลยา กลับดังกึกก้องราวกับฟ้าร้อง เธอนั่งมองแสงไฟที่สะท้อนในสายฝน สายตาที่เคยสดใส ตอนนี้เต็มไปด้วยน้ำตาและความขมขื่น เธอเพิ่งรู้ความจริงที่เหมือนถูกฟาดลงกลางหัวใจ สามีของเธอ ทาวิน ชายที่เธอคิดว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต กำลังมีความสัมพันธ์ลับๆ กับรินดา เพื่อนร่วมงานที่เธอไว้ใจมาตลอด แก้วกัลยานั่งทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา ย้อนคิดถึงวันที่เธอและทาวินคบกัน วันที่เขาขอเธอแต่งงาน วันที่เขาบอกว่าเขาจะรักเธอไปจนชั่วชีวิต ความทรงจำเหล่านั้นเจ็บปวดเหลือเกิน ทุกถ้อยคำที่เขาเคยสัญญา ตอนนี้กลับกลายเป็นเหมือนคำโกหกครั้งใหญ่ และเธอเป็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่หลงเชื่อคำพูดลวงๆ ในคืนหนึ่ง ทาวินกลับมาถึงบ้านด้วยรอยยิ้ม และทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขากอดเธอด้วยความอบอุ่นที่เธอเคยหลงรัก แต่ตอนนี้มันเป็นความอบอุ่นที่เธอไม่อาจเชื่อใจได้อีกต่อไป วันนี้ทำงานหนักมากหรอคะ แก้วกัลยาถามด้วยน้ำเสียงที่ดูอ่อนโยน แต่ข้างในใจเต็มไปด้วยความอึดอัด ใช่ครับ วันนี้ยุ่งมากเลย ขอโทษนะที่กลับมาดึก ทาวินตอบพลางหลบสายตา เธอมองเขาอย่างนิ่งเงียบ อยากถามว่าความจริงแล้วเขาอยู่ที่ไหน อยู่กับใคร แต่เธอกลับเลือกเงียบ เพราะยังไม่พร้อมที่จะเผชิญความจริง เธออยากจะยื้อความสัมพันธ์นี้ไว้ ทั้งที่รู้ดีว่ามันเริ่มพังลงแล้ว หลังจากวันนั้น แก้วกัลยาเริ่มสังเกตพฤติกรรมของสามีมากขึ้น เธอพบว่าทาวินมักแอบยิ้มกับโทรศัพท์ และเขาจะเก็บโทรศัพท์ติดตัวตลอดเวลา ไม่เคยวางไว้ให้เธอเห็น เธอจึงตัดสินใจแอบตามเขาดู และสิ่งที่เธอเห็นในวันนั้นทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ทาวินกำลังยิ้มและจับมือกับรินดา หญิงสาวที่เธอเคยเรียกว่า เพื่อน ราวกับเธอไม่เคยมีตัวตนอยู่ในชีวิตของเขา แก้วกัลยา น้ำตาไหลอย่างอดกลั้นไม่ได้ ขณะที่เธอยืนแอบมองจากมุมหนึ่ง ความเจ็บปวดในใจของเธอเหมือนโดนฉีกทิ้งทุกสิ่ง เธอถามตัวเองว่า เธอทำอะไรผิด หรือขาดอะไรไป ทำไมเขาถึงหักหลังเธอได้เช่นนี้ ความเสียใจกลายเป็นความแค้นที่ลึกซึ้งในใจของเธอ แต่เธอก็ยังไม่กล้าพอที่จะเดินไปเผชิญหน้ากับทั้งคู่ เธอปล่อยให้วันเวลาผ่านไปอย่างขมขื่น จนในที่สุด แก้วกัลยาตัดสินใจเข้มแข็งขึ้น เธอไม่อาจอยู่ในความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยการหลอกลวง และทรยศต่อไปได้อีกแล้ว วันนั้น เธอรวบรวมความกล้าบอกทาวินว่า เธอรู้ทุกอย่าง แก้วขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้ แต่แก้วรู้หมดแล้ว คุณมีคนอื่น คุณทรยศแก้ว เธอพูดทั้งน้ำตา แต่ก็มั่นคงในคำพูด ทาวินตกใจ เขามองหน้าเธออย่างคนที่รู้ตัวว่าถูกจับได้ แต่ก็ยังพยายามปฏิเสธและแก้ตัว แก้ว คุณพูดอะไร ผมไม่เคยทรยศคุณเลย คุณคิดมากไปเองหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นก็ลองมองตาแก้วแล้วพูดสิคะ ว่าคุณไม่มีอะไรกับรินดา แก้วกัลยากล่าวด้วยเสียงที่สั่นเครือ เมื่อเห็นเขาเงียบงัน ไม่สามารถตอบคำถามของเธอได้ เธอจึงพูดออกมาด้วยหัวใจที่เจ็บช้ำ แก้วเคยรักคุณที่สุดนะคะ แต่วันนี้แก้วต้องพอแล้ว แก้วไม่ขอเป็นภรรยาที่คุณไม่เห็นค่าอีกต่อไป นี่คือจุดเริ่มต้นของคำลวงรักจากสามีทรยศ แก้วกัลยาใช้ชีวิตคู่กับทาวินอย่างมีความสุขตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา เขาเป็นสามีที่ใครๆก็อิจฉา สุภาพและดูแลเธออย่างดีเสมอ ทั้งยังให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักเธอคนเดียวจนหมดชีวิต แต่เมื่อไม่นานมานี้ แก้วกัลยาเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง เธอเริ่มสังเกตว่า ทาวินมักกลับบ้านดึกขึ้นทุกวัน โดยอ้างว่าเขาต้องทำงานและเข้าประชุมด่วนอยู่บ่อยๆ หนึ่งในคืนที่ทาวินไม่กลับบ้าน แก้วกัลยาทนความกังวลไม่ไหว โทรศัพท์หาทาวินหลายครั้ง แต่ไม่มีการตอบรับ เธอได้แต่นั่งรอด้วยความห่วงใยปนความกังวล เธอเชื่อว่าสามีของเธอคงทำงานหนักเพื่ออนาคตของพวกเขา จนกระทั่งเช้าวันถัดมา เขากลับมาพร้อมกลิ่นน้ำหอมที่ไม่ใช่ของเธอ เธอได้กลิ่นนั้นเพียงแวบเดียวแต่จดจำได้อย่างชัดเจน เธอถามเขาด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลเพื่อหวังว่าจะได้รับคำอธิบายที่ชัดเจน แต่คำตอบที่ได้ กลับเป็นเพียงคำพูดเลี่ยงๆและบ่ายเบี่ยง แก้วกัลยาพยายามอดทนและเชื่อใจสามีของเธอ แม้หัวใจของเธอจะเริ่มแคลงใจ หลายเดือนผ่านไป ความสงสัยค่อยๆก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่แก้วกัลยาเข้าไปในบริษัทของสามี เพื่อเตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เขา เธอเห็นทาวินและรินดากำลังหัวเราะและสบตากันด้วยความสนิทสนมในแบบที่ไม่เหมาะสม สายตาของทาวินที่มองรินดาเหมือนเต็มไปด้วยความหลงใหล เหมือนที่เขาเคยมีให้เธอเมื่อครั้งยังคบกัน เธอยืนนิ่ง เหมือนถูกทิ่มแทงด้วยความเจ็บปวด จนกระทั่งทาวินหันมาเห็นเธอ เขาดูตกใจและรีบทำทีว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แก้วกัลยาถามเขาตรงๆ แต่ทาวินปฏิเสธเสียงแข็งว่ารินดาเป็นแค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้น แม้เขาจะปฏิเสธ แต่แก้วกัลยาเริ่มมองเห็นเงื่อนงำต่างๆมากขึ้น เธอพบข้อความในโทรศัพท์ของเขาที่รินดาส่งมาหา เนื้อหาในข้อความนั้นเต็มไปด้วยความรักและความคิดถึงที่ลึกซึ้ง จนทำให้เธอใจสลาย ข้อความเหล่านั้นยืนยันความสัมพันธ์ที่เธอสงสัยมาโดยตลอด แต่ก่อนจะทำอะไรลงไป เธอขอสู้เพื่อศักดิ์ศรีของคำว่า ภรรยาก่อนสักครั้ง หลายวันผ่านไปหลังจากที่แก้วกัลยาเห็นภาพทาวินและรินดาอยู่ด้วยกัน เห็นหลักฐานที่อยู่ในโทรศัพท์ ใจของเธอแทบพังทลาย แก้วกัลยาจึงตัดสินใจเข้าไปที่บริษัทอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอกลับยืนมองพวกเขาด้วยสายตาที่เยือกเย็น พยายามรวบรวมสติและความเข้มแข็งเพื่อไม่ให้แสดงความอ่อนแอออกมา ไม่นานหลังจากนั้น รินดาก็เดินเข้ามาใกล้แก้วกัลยาพร้อมรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความเย้ยหยัน อุ๊ย มาถึงนี่ได้ยังไงคะ คุณแก้วกัลยา ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรที่นี่หรอคะ หรือว่าจะมาหาวิน แก้วกัลยาเงยหน้าขึ้นสบตากับรินดาอย่างไม่เกรงกลัว ก็คงเป็นเพราะคนบางคนที่ไม่มีมารยาทพอที่จะให้เกียรติคนอื่น ถึงได้มารบกวนชีวิตครอบครัวของคนอื่นได้อย่างน่าไม่อาย รินดาสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะกลับมาแสยะยิ้ม และแสดงท่าทีไม่แยแส ครอบครัวเหรอคะ ขอโทษนะคะ ฉันไม่เห็นว่าวินจะรักคุณขนาดนั้นสักหน่อย มิเช่นนั้น เขาคงไม่อยู่กับฉันแบบนี้ แก้วกัลยาหัวเราะขมขื่น คนที่ฉลาด เขาจะไม่ตัดสินใจจากสิ่งชั่วคราวหรอกค่ะ ถ้าการมีคนคอยตามเอาใจน่ะ ใครๆก็ทำได้ แต่การที่เขายอมทิ้งทุกอย่าง เพื่ออยู่กับคุณต่างหากล่ะ ที่สำคัญ ลองถามตัวคุณเองดูสิคะ คุณคิดว่าเขาจะทำแบบนั้นให้คุณได้จริงๆหรือเปล่า รินดาทำหน้าไม่พอใจ แต่ยังพยายามยืนหยัด ยังไงวินก็เลือกฉันอยู่ดีค่ะ ฉันมั่นใจว่าอีกไม่นาน เขาจะยอมตัดสินใจเรื่องคุณ แม้แก้วกัลยาจะรู้สึกแย่ในใจ แต่เธอกลับยืนหยัดด้วยความสง่างาม งั้นก็ลองดูกันค่ะ ว่าคุณจะอยู่กับคนที่เขาไม่ซื่อสัตย์ต่อภรรยาของตัวเองได้นานแค่ไหน ความรักที่เกิดจากการทำลายครอบครัวคนอื่น ไม่เคยมีวันเป็นสุขหรอกค่ะ คำพูดของแก้วกัลยาแทงใจดำรินดาจนเธอเงียบไป แต่ไม่นาน รินดาก็เริ่มเข้ามาละลานในชีวิตของแก้วกัลยาอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความเสียดสี หรือโทรมาหาทาวินในช่วงเวลาที่แก้วกัลยาอยู่ด้วย แม้ทาวินจะพยายามแก้ตัว แต่ความสัมพันธ์ที่ร้าวรานของพวกเขาก็ยิ่งพังลงเรื่อยๆ วันหนึ่ง ขณะที่ทาวินออกไปทำงาน แก้วกัลยาไม่อาจทนเฉยอยู่ได้อีกต่อไป เธอตัดสินใจตามเข้าไป พบภาพที่เธอไม่คิดว่าจะเห็นในชีวิตนี้ ทาวินและรินดาอยู่ด้วยกันในห้องพักสุดหรู แก้วกัลยามองผ่านทะลุไปยังกระจกบานใหญ่ของห้องพักหรู พวกเขาคลอเคลียและจูบกันด้วยความรัก แก้วกัลยาทรุดลงบนพื้น น้ำตาไหลลงอาบแก้ม ขณะมองดูภาพที่เห็นเหมือนฝันร้าย ในที่สุด เมื่อเธอหายจากอาการช็อก เธอตัดสินใจเข้มแข็งพอที่จะเดินออกไปเผชิญหน้ากับพวกเขา แก้วกัลยาเดินเข้าไปในห้องนั้นด้วยสายตาที่เจ็บปวด รินดาตกใจและรีบหนีออกไป ขณะที่ทาวินยืนตัวสั่นเมื่อเห็นภรรยาของเขา เธอเอ่ยเสียงสั้นด้วยความเจ็บปวด แก้วเคยเชื่อใจคุณนะคะ ทาวิน แก้วไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะทรยศกันแบบนี้ แก้วกัลยายืนอยู่กลางห้อง น้ำตายังคงไหลอาบแก้ม ขณะที่เธอพยายามสูดลมหายใจเข้า เพื่อระงับอารมณ์ แม้เสียงในใจของเธอจะกู่ร้องด้วยความเสียใจและโกรธเคือง แต่เธอกลับเอ่ยคำถามออกมาอย่างแผ่วเบา ทาวิน ทำไมถึงทำแบบนี้กับแก้ว ทาวิน ที่ยืนอึ้งไปตั้งแต่เห็นเธอปรากฏตัวในห้อง พยายามพูด แก้ว ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ แค่ความพลาดครั้งหนึ่ง แก้วกัลยาหัวเราะขมขื่น แค่ครั้งหนึ่ง แล้วนี่มันครั้งที่เท่าไหร่กัน ทาวิน คุณบอกว่าแค่พลาด แต่การนอกใจมันคือความตั้งใจที่จะทำร้ายแก้วซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่หรอ เขาเงียบไป รู้ว่าคำแก้ตัวใดๆก็ไม่อาจหักล้างความผิดที่ก่อไว้ได้ เขาพยายามยื่นมือไปแตะแก้วกัลยา แต่เธอก้าวถอยหลังอย่างรวดเร็ว แววตาของเธอเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและการปกป้องตนเอง แก้วเชื่อใจคุณนะคะ ทาวิน แก้วไว้ใจคุณจนไม่เคยสงสัยเลยแม้แต่นิดเดียว แต่สิ่งที่แก้วได้กลับมา คือการหักหลังและการโกหก เธอเอ่ยทั้งน้ำตา ดวงตาคู่นั้นมองเขาอย่างเยือกเย็นและสิ้นหวัง คุณรู้ไหมคะ ว่ามันเจ็บแค่ไหน ทาวินสูดลมหายใจ เขาพยายามอธิบาย แต่เสียงของเขาสั่นอย่างเห็นได้ชัด ผมไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้จริงๆ แก้ว ผมรักคุณ รัก แก้วกัลยาพูดซ้ำคำว่า รัก ราวกับมันเป็นคำที่เธอไม่เข้าใจอีกต่อไป นี่คือสิ่งที่คนรักกันทำใช่ไหม ทำร้ายกันแบบนี้ เอาความไว้ใจของแก้วไปเหยียบย่ำ ทำให้แก้วรู้สึกเหมือนคนโง่ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขานิ่งไป ไม่อาจเถียงได้อีก เธอหยุดพูดไปครู่หนึ่ง หันไปมองรอบๆ ความทรงจำที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นความทรงจำที่แสนอบอุ่นระหว่างพวกเขา แต่ตอนนี้ทุกอย่างดูเยือกเย็นและห่างเหินอย่างน่ากลัว แก้วกัลยาสูดลมหายใจลึก ก่อนจะเอ่ยประโยคสุดท้ายที่เจ็บปวดเกินคำบรรยาย ทาวิน ความรักที่คุณมีให้ มันคงไม่พอแล้วสำหรับแก้ว ไม่มีแค่แก้วคนเดียว เธอพูดพลางน้ำตาไหล จากนี้ไปขอให้คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณเลือกเถอะค่ะ ทาวินไม่สามารถสบตาเธอได้ เขาพยายามอธิบายและขอโทษ แต่คำขอโทษเหล่านั้นกลับไม่สามารถลบล้างความเจ็บปวดในใจของเธอได้ แก้วกัลยารู้ดีว่า ไม่มีคำอธิบายใดที่จะเยียวยาหัวใจที่พังทลายไปแล้ว แก้วกัลยาหันหลัง เดินออกจากห้องไปโดยไม่หันกลับไปมองทาวินอีกเลย ปล่อยให้เขายืนมองแผ่นหลังของเธอที่ค่อยๆหายไป ทิ้งไว้เพียงความทรงจำและความรู้สึกผิดที่ไม่มีวันลบเลือนได้ หลังจากเหตุการณ์วันนั้นผ่านไป คืนหนึ่ง รินดาถึงกับเข้ามาหาแก้วกัลยาถึงบ้าน แสร้งทำเป็นพูดดี เพื่อให้ทาวินเลือกข้าง ท่ามกลางความเงียบงันของบ้านที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด แก้วกัลยาทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอตัดสินใจเผชิญหน้ากับทาวินเป็นครั้งสุดท้าย พอกันทีค่ะ ทาวิน แก้วกัลยาพูดอย่างเด็ดเดี่ยว ขณะเก็บกระเป๋าและเตรียมออกจากบ้าน ถ้าคุณคิดว่าผู้หญิงคนนั้นสำคัญนัก งั้นแก้วก็จะออกไปจากชีวิตคุณ แก้วไม่ขออยู่เป็นที่เหยียบย่ำของใครอีกต่อไป ทาวินพยายามเข้าไปขวางเธอ แต่แก้วกัลยาหันกลับมามองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง อย่าห้ามแก้วเลยค่ะ คุณเลือกเขามานานแล้ว ไม่จำเป็นต้องหลอกตัวเองอีกต่อไป วันนั้น แก้วกัลยาเก็บของออกจากบ้านที่พวกเขาเคยสร้างขึ้นมาด้วยกัน ความรักที่ครั้งหนึ่งเคยสวยงาม กลับกลายเป็นเพียงความทรงจำที่แสนเจ็บปวด แก้วกัลยาตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้ว่าจะต้องใช้เวลานานในการทำใจ เธอรู้ดีว่า สักวันหนึ่ง เธอจะลืมเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ และกลับมายิ้มได้อีกครั้ง ด้วยความเจ็บปวดและปวดร้าวในหัวใจ แก้วกัลยาเดินออกจากชีวิตของทาวินไปอย่างสง่างาม เธอเดินออกมาแม้ใจยังคงแตกสลาย ปล่อยให้เขายืนมองแผ่นหลังของเธอที่ค่อยๆห่างออกไป จนหายลับไปจากสายตา พร้อมกับความรู้สึกที่เขาไม่อาจหวนคืนได้อีก
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิยาย หวังว่าคงจะให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน และข้อคิดดีๆ กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ